สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่ สองร้อยสิบแปด ว่านท้าวชมพู ที่เราคุ้นเคยได้ยินชื่อกันก็คือจะเป็นท้าวชมพูหนังแห้งนะคะ ว่านท้าวชมพูกับท้าวชมพูหนังแห้งเป็นคนละต้นแล้วก็เป็นคนละชนิดกันเลย ในหนังสือของอาจารย์ชั้น ตำราของอาจารย์ชั้น ว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้บรรยายเรื่องของ โอ้ย บรรยายเรื่องของว่านท้าวชมพูเอาไว้ว่า หัวเหมือนหัวขมิ้น สีในเป็นสีชมพู ใบคล้ายใบขมิ้นธรรมดา แต่ร่องกลางใบแดง ใช้ตำบดกินกับน้ำผึ้งเป็นยามหากำลัง เป็นยามหากำลัง เป็นยอดยาอายุวัฒนะคงกระพันชาตรีด้วยวิเศษยิ่งนัก